Take me to Neverland.
Alisa. Get ready for the next battle.
アリサです。死んでください。
Round one. Fight. KO. You win. Round two. Fight. You win. Get ready for the next battle. Round one. Fight. You win. Round two. Fight.
なんして私こんなに強いの？
Get ready for the next battle. It's useless to resist. Round one. Fight.
You win. Round two. Fight.
วิธีสอนลงกันแล้วนะผม วิธีการลงก็ง่ายมากให้ท่านผู้ชมไปโหลด ตัวเกมที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผมไปโหลดแอปแตกไฟล์ตัวนี้มาเลยครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมโหลด 2 ตัวมาแล้วแอปแตกไฟล์กับตัวเกมแล้วใช่ไหมครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่แอปแตกไฟล์ของเราเลย แล้วก็ไปดูตัวเกมนะครับที่เราโหลดว่าเราโหลดมาที่ไหนครับผมของผมโหลดอยู่ที่ UC Download ผมก็กดไปที่ UC Download เลย เมื่อท่านผู้ชมโหลดมาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับผมให้ท่านผู้ชมคลิกเป็นหนึ่งทีแล้วก็กดแตกไฟล์ไปเลยครับผม แล้วก็ถ้ามันรหัสนะครับผมให้ท่านผู้ชมครับพิมพ์ดอกจัน23ตัวเลยครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23เมื่อครบ23ตัวให้ท่านผู้ชมกดโอเคเลยนะครับผมแล้วก็ ให้กดแตกไฟล์เลยนะครับผมแต่ผมแตกไฟล์แล้วนะครับผมจะไม่แตกอีกนะครับผมเมื่อแตกเสร็จแล้วครับผมมันก็จะได้มาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมให้ท่านผู้ชมกดคลิกไปหนึ่งทีนะครับผม แล้วก็ท่านผู้ชมจะเจอเจ้าตัวนี้ใช่ไหมครับผมให้ท่านผู้ชมกดไปเลยครับ ตัวเกมก็จะอยู่นี่นะครับ ตัวเกมมันก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับผมแล้วแต่ความสะดวกของท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมจะย้ายไปมันไปที่ไหนนะครับ เพื่อการสะดวกของท่านผู้ชมเลยครับผมก็จะย้ายไปที่ PSP นะครับผมเพื่อการสะดวกของผมนะครับผม แล้วก็เกมนะครับผมก็จะวางเลยแต่ผมเคยลงมาแล้วไงนะครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมมันก็ง่ายมากเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม bye bye ครับผม มีช่วงแถมด้วยนะครับผมเป็นช่วงการสอนตั้งปุ่มคอมโบของเกมนี้นะครับผมวิธีการตั้งปุ่มคอมโบมันเป็นยังไงไปดูเลย ให้ท่านผู้ชมไปกดที่การตั้งค่าเกมก่อนนะครับผมแล้วก็ให้ไปที่ควบคุมนะครับผมแล้วก็ให้ไปที่ตั้งปุ่มคอมโบเลยครับผม ส่วนปุ่มหนึ่งนะครับผมเป็นปุ่มคอมโบของเกมนี้ใช่ไหมผมก็จะตั้งอยู่ที่สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม นะครับผมส่วนปุ่มคอมโบที่สองครับผมก็จะตั้งเป็น สี่เหลี่ยมกับ x นะครับผมส่วนอันที่สามนะครับผมก็จะตั้งเป็น O กับ O กับสามเหลี่ยมนะครับผมส่วนอันที่สี่ผมก็จะตั้งเป็น O สี่เหลี่ยมแล้วก็สามเหลี่ยมนะครับผมส่วนอันที่ห้าผมก็จะตั้งเป็น O กับ X นะครับผม วิธีการคอมโบอันนี้เป็นช่วงแถมครับมันก็มีเพียงเท่านี้ครับผม bye bye ครับผม
Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for? Yeah. Can I put my